สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder ค่ะ รายการหนังทางช่อง ทรูวิชั่น เจ็ดสิบ และซุปเปอร์บันเทิงเปลวเพลิงแห่งโลกมายาค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ครบ สี่ คนเช่นเคยค่ะ ไปสวัสดีพี่ต่อพี่จีนและพี่อภินันท์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครัับสวัสดี
สวัสดีคร บ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะนี
ครับ
ครับ การก่ลับมาอีกครั้งของ Viewfinder จัดสดๆที่นี่นะครับซูเปอร์บันเทิงใช่ไหมสดสดใช่ไหมวันนี้สดใช่ไหม
อ่า สด <laughs> สดสิทำไมล่ะ
งงงงเบอร์เบอร์เพิ่งออกมาจากโรงหนังเมื่อกี้
ไปดูเรื่องอะไรมาคะ
ไปดู The Mural มาครับ The Mural อาบรักทะลุมิติฟังแล้วน่าจะหวิวนะ
โอ้โหอะไรนะ อาบรักทะลุมิติ
ฟังแล้วน่าจะเสียว
พี่ ไม่มีหวิวเล็กนิดเลย
ไม่มี
ไม่มีอะไรเหรอ
สักนิดเลยอ่ะ สักนิดเลย
แต่เด็กๆเขาสวยไม่ใช่เหรอ
ก็สวยอยู่
อ่ะก็ไปดูไปดูหน้าตาไปดูอะไร
ไม่แต่
ผู้หญิงเยอะไม่ใช่เหรอ
อย่างเงี้ย
โอ้เยอะมาก
นี่
ผู้หญิงเยอะอยู่
ครับที่นั่น
ผ่านมาอายุจะสี่สิบแล้วอะผู้หญิงเยอะไม่ได้แปลว่าจะทำให้เราเสียวได้นะฮะ
<laughs>
นี่เรื่องจริงนะ มา
นะแต่โอ้แต่หนังเนื้อเรื่องมันเอื้อให้ไปทางนั้นนะพี่
อ๋
เออ
ถ้าทำเป็นหนังเกรดสามเนี่ย
อ
มันใช่ไหม ผมเขียนไว้ในคอลัมน์แล้วไงคือถ้าเรื่องนี้นะมันไปอยู่ในมือไมเคิลมาร์กนะ
นะ นะ
โอ้โห
จะโจ่งครึ่มกว่านี้นะ
มันจะแบบ มีแบบ หนวดขึ้นนะระหว่าง
แต่นี่มันไข่นี่กอร์ดอนช้างวะ มันก็เลย งามๆไงสวยๆงามๆ
นานๆจะทำหนังสนุกสักสักที
ไปลองดูไปลองไปลองดูอ่ะก่อนจะเปิดรายการกันไปนะครับบอกไว้ก่อนวันนี้ส่ง
ซึ่งไม่ใช่เรื่องนี้
เอส เอ็ม เอส มาได้เหมือนเดิมนะครับเพราะ
อืม
ครับ
เราจัดกันสดๆนะครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ ไม่ว่าจะร่วมสนุกแสดงความเห็นหรือว่าอยากจะมาเล่นเกมกับเราท้ายรายการนะครับกติกาเดิมส่งคำว่าแจม super เข้ามาสี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์
อ่า ซุปเปอร์ค่ะ
ผมเห็นหลายๆคนพลาดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเจ็บใจไม่ฉันน่าจะตอบได้อาทิตย์นี้ลองดูครับแจม super แล้วเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกโฟนอินตอบคำถามกันท้ายรายการ
อ่าส่วนประเด็นของเราในวันนี้ค่ะคือคุณอยากให้ใครเล่นภาพยนตร์เรื่องจันดาราอ่า
เมื่อกี้แอบถามพี่ต่อ
จะใครเป็นใครก็ได้ในจันดารา
พี่ต่ออยากเห็นใครเป็นเล่นจันดาราพี่
อ่า
ผมว่านิกกี้อ่ะ นิกกี้พิมพ์อ่ะ
กี้เป็น มันจะเป็นอะไรครับพี่เป็นพญาเทครัว
นี่คือพริม
ไอ้ไอ้ไอ้จันไอ้จัน
เงี้ย อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เป็นเด็กเนี่ยนะพี่
เออ
ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
จะดีเหรอคะ
คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่เป็นเด็กไม่เด็กอ่ะผมผมคิดว่าคนอ่าน
อ๋อ ถ้า
หรือคนที่จะตั้งใจดูหนังเรื่องนี้
ค่ะ
ไม่สนใจหรอกว่ามันเด็กหรือไม่เด็ก
อีโรติก มันจะสมจริงไหมมันจะสมบทบาทไหม
อ้าวสนใจว่ามันจะประกบกับแนทเกษรินได้แค่ไหน
อ๋อ
โอ้โห นะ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 
อืมแล้วคนที่จะประกบแนทโดยที่ไม่มีความยั่วยานหรือว่าแบบ
ผมจะผมจะพูดเรื่องชั่วๆออกมาอยู่แล้วเมื่อกี้นี้
เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> ใช่ไหมมันก็ต้อง
นะ ผมอ่ะ ผมมาคิดทันแล้วทีแรกจะบอกว่า
นิกกี้
แม่เออนิกกี้มาแทนดีเพราะว่าสมเจตสหารไม่อยู่แล้ว ไม่ดีเป็นเรื่องไม่ดีเขาเสียไปแล้ว
<laughs> เอาเสียได้แล้ว
เขาเสียไปแล้วอ่ะอ่ะอ่ะหรือคุณผู้ชมคิดว่าใครควรจะเล่นจันดารานะครับเป็นตัวละครไหนก็ได้อยากจะส่งเหตุผลมาด้วยหรือว่ามีแต่ชื่อชื่อตัวละครก็ได้มาร่วมสนุกกันนะครับชิงรางวัลกับเราวันนี้มีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อ่าเริ่มกันที่นี่เลยค่ะเสื้อจาก Men in Black ภาคสามนี
อื
สวย่เนี่ยสวยไหมครับพี่ต่อเป็น
ม
เอ็มไอบีอ่ะ
เป็นอะไร
มองไกลๆเหมือนฟันนะ <laughs> เหมือนเคี้ยว
ไม่ใช่เป็นไอ้นี่ไงเสื้อ
เอาไม่ใช่เหรอ มันอ๋อเสื้อ
เน็กไท
เชิ้ตไง
เฮ้ยสวยสวย
สูท
เสื้อเชิ้ตสูท
อ
ไม่
ไง
๋อ
น่าพี่นันเอาเลย
อ่ะตัวนี้นะครับของที่ระลึกจาก
นี
Men in Black นะ
่
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ อ่ะแล้วก็ของรางวัลทางนี้ครับเป็นสมุด
สมุดจากซีดเอฟเอ็ม
หนังจาก ของที่ระลึกจาก ซี เอฟ เอ็ม นะครับเขาส่ง
ค่ะ
อ๋อ
มาให้
อุ้ยปกหนังอย่างดีเลยนะ
แจกคุณผู้ชมหน่อยเออนี่ปกหนัง
สวยมีกาซีดอยู่ข้างหน้าด้วย
นี่นี่ดูจางๆนิดนึงนะเพราะ
นี่
ซีเขาจะสร้างหนังเลยเหรอเนี่ย
ว่าเป็นเป็นปั๊มนูนไม่ไม่เกี่ยว <laughs> ส่งมาเยอะอะไรช่วยๆกันแจกหน่อย
<laughs> ส่งกันมาให้ซีดซีดกัน
อ๋อ
อ่านี่นะครับอีกหนึ่งรางวัลแล้วก็สองรางวัลที่เหลือครับเป็น
เฉย
ดี วี ดี สองเรื่องใช่ไหม
ๆค่ะ
หนึ่งก็คือ
ครับ
The Girl with the Dragon Tattoo นะครับแผ่นนี้นะครับแล้วก็
อ่า
อืม
Mission Impossible Ghost Protocol ผมบิดนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
อ่าจาก
จะได้เห็นชัดๆ
อืม
United Home Entertainment
หน่อย
อืม
ค่ะ
ขอบคุณ United Home Entertainment นะครับ
ใครดูดูหรือยังไอ้ตัว The Dragon Tattoo
ดูแล้ว
เออแต่ผมว่ามันตัดนะมันมีตัดฉากตัดเออ
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าดูภาพในของอเมริกาที่บ้านนู่นอ่ะ
ครับผม
มันมีฉากที่เยอะกว่านี้เยอะเลย
อ๋อเหรอนี่ตัดแล้วเหรอ
เออ ตัดแล้ว
ยังยาวอยู่เลยนะ
คือเหมือนกับเหมือนเหมือนกับโดนเซ็นเซอร์ฉากบางฉากอืม
ตัดอีกหน่อยเถอะ อ๋อ ยาวมากส่ง
แล้วมันมันสักเออมันตัดตอนไหนตอนสักอะ
สักอยู่แล้วพี่สักมาแต่ตั้งแต่ก่อนจะเป็นหนังเลย
อ๋อละ
ตัดตัดตอนนี้เนี่ยตอนตอนฉากพวกโป๊โป๊อะไรพวกเนี้ยออกไป
โอ้นี่ตัดออกโอ้มีโป๊กว่านั้นอีกเหรอ
ใช่
อมี commentary ด้วยบอกบอกนิดนึง
คือ คือเดนเดเนียลเครกภาคนี้เหมือนกับไอ้คริสเตียนเบลที่ตอนเล่นหนังโรคจิตประมาณอะไรนะเออคือแก้หมดอะ
ครับครับ อ๋อ
แล้วก็เห็นหมดเลย
แล้วเขาใช้เข็มอันนั้นสักเลยฮะ
เอาไม่ใช่
โอ้สักอยู่แล้วครับพี่ต่อไม่ใช่เดี๋ยวนี้เครกสักครับ
ทำไมมันวนเวียนอยู่แต่รอยสักเนี่ย
เออ
เอ้าก็ชื่อมัน
เออ
อ๋อ
Dragon
With the Dragon
โอเคโอเค
Tattoo
Tattoo
เข้าใจคำว่า Dragon Tattoo ไหม
รอยสัก
อ่า
โอเค
มังกร
มังกรสัก
เออมังกรโดนสักอ่ะ
สักเป็นรูปมังกรพี่
สักเป็นรูปมังกรใช่ไหม
สักเป็นรูปมังกร
ไม่ใช่เอามังกรสักใช่ไหมพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่คิดไปไหนเนี่ยพี่ลานอามีแจกตรงนี้นะครับทั้งสองแผ่นเลยแล้วก็รางวัลของเราทั้งหมด
เออ
เออ
ใครอยากจะเลือกเองว่าอยากได้รางวัลชิ้นไหนเนี่ยส่งส่ง
อืม อ่ะก็แจม super กันเข้ามาที่สี่หกสี่ใช่
แจม super ตอบคำถาม ตอบคำถามกับเราท้ายรายการเราเลือกได้เลยอยากจะได้ชิ้นไหน
อืม ฮะ
ภายในสี่ชิ้นนี้นะครับหรือว่าจะส่ง
โอเค
เอส เอ็ม เอส มาร่วมสนุกก็ได้เดี๋ยวทีมงานเลือก เอส เอ็ม เอส ที่โดนๆและแจกกันไป
อ่
ครับ
เมื่อกี้พูดถึงจันดาราก่อนจะเข้าข่าวนิดนึงมีภาพมาอัปเดตหน่อย
า
อ่าฮะ
ถามกันเหลือเกินอ่ะใครจะเล่นจันดาราโดยเฉพาะตัวละครของคุณบุญเรื่องนะครับที่คริสตี้ซุงเคยรับบทเอาไว้อ่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
ภาพเขาส่งมาให้ดูเรียบร้อยแล้วครับไปดูกันว่าเป็นใครนี่
โอ้
ยาย่าหญิงพี่ตอบพี่ตอบว่าใครเห็นนั่งมองอยู่เมื่อกี้
ก็แย่หญิง <laughs> คือไม่หรอกแต่ว่าแบบ
ทำไมครับพี่ต่อ
แหมโหนกแก้ม
อ่านี่คริสชุง
นี่นี่คนเก่านี่คริสตี้ชุง
อืม
ตอนคริสตี้ชุงนี่ มันเล้าใจไหมพี่ผมถาม
ไม่หรอกคือผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเร้าใจกับการดูหนังเรื่องนี้อันนี้พูดตรงนะขอโทษพี่อุ๋ยด้วยใช่ไหมหนังพี่อุ๋ยใช่ไหม
บทนี้มัน ทำไมครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ของเก่า ผมไม่ได้รู้สึกมีอารมณ์อะไรไปกับหนังเรื่องนี้เลยแม้แต่เรื่องเดียวไม่ว่าจะเป็นอารมณ์สงสารไอ้จันอารมณ์หมั่นไส้ไอ้จันอารมณ์หมั่นไส้ท่านขุนไอ้คุณพระใช่ไหมหรืออารมณ์สงสารไม่มีอารมณ์อะไรอยู่ในในหนังเลยสักสักอย่างเดียวของเธอ
ครับ ฮะ เอาอารมณ์ แบบ
อารมณ์ถูน้ำแข็งก็ไม่ได้ก่อให้เกิดอะไรเลยเลย
แล้วหลับหรือเปล่า
ผมดู ผมดูไอ้คริสติซุงเล่นกับโจซิงฉือเนี่ยผมยังว่าเธอเซ็กซี่กว่าในเรื่องเลย
เออเออเน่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 
เรื่องจริง
อ่ะแต่คราวนี้เป็นหม่อมน้อยใช่ไหมพี่นัน
อ่
ครับ
นะมากำกับแล้วเป็นเนี่ย
า
ยาย่า
ยาย่าหญิง
ยา
หญิง
ถามว่าพี่นันเนี่ย
หญิง
เหมาะไหม
ดูหน้าไม่ค่อยมีจริตเท่าไหร่เนาะ
ทำไมอ่ะพี่ไอตัวตัวละครของคุณบุญเรื่องต้องเป็นไง
คือคือตัวนั้นมันต้องมีจริตจักร้านนิดหนึ่งผมนึกถึงตัวละครที่เล่นเป็นเอ่อคุณหญิงในหนังเรื่องเป็นชู้กับผีอะ ที่ที่
อ
โอ๋
อคุณ
้
เออเออ
ทิพย์ใช่ไหม
เออคุณทิพย์อะ
อ่าคุณทิพย์สุพรทิพย์ชู
น่า
Yeah
รังสี
อืมคือมันต้องมีจริตแบบประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อเอาประมาณไม่ใช่อายุพี่ไม่ใช่อายุครับไม่ใช่อายุ
เออ ไม่ใช่อายุไม่ใช่หน้าตา
อ๋อละฮะ
ครับพี่ต่อใจเย็นพี่
ผมรู้ว่าหน้าผมตะกี้ผมผิดหวังมากเลยกับความเซ็กซี่ในแบบพี่
แต่ก็
ไม่ใช่
นัน
ไม่ใช่
แท็กซี่เป็นจริตจักร้านอะไรเงี้ยนะเดี๋ยว
เออจริตจักร้านนี่
อืม
รอมันออกมาเต็มๆแล้วกันนี่มัน
แต่อาจเขาอาจจะทำได้ก็ได้
นี่มันใบเดียวเองภาพใบเดียวเอง
อืม
ใช
เดี๋ยวค่อย
ครับครับ
่
ว่ากันนะครับอ่ะนี่เป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ
มีน้ำจิ้มอีกน้ำจิ้ม
ครับ
มีอะไรกัน
หนึ่ง เป็นข่าวเศร้า
ทำไม
อ้าว
หนังภาคต่อ จี ไอ. Joe ค่ะ ก็คือ จี ไอ. Joe Retaliation ค่ะ จะ
อ่ะ
เลื่อนฉายไปเป็นปีหน้าจากที่จริงๆแล้วเนี่ยจะฉายพร้อมกันทั้งสหรัฐอเมริกาแล้วก็หลายๆประเทศรวมถึงไทยด้วยวันที่
อ้าว
ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
อ๋อ
แต่เข้าอยู่มันลอมมาล่อแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่คือเขาต้องการจะปรับเป็นระบบ ทรี ดี
อ๋อ
อืม ก็เลยใช้เวลานานหน่อย
เก้าเดือนเลยเหรอ
ก็แฟน จี ไอ โจก็รอไปปีหน้าค่อยดูกันนะครับอ่ะไปดูข่าวของวันนี้กันดีกว่าครับ
เก้าเดือน รอไปปีหน้า
News Update ครับ
นิชคุณค่ะหอร้อยเวชกุลนะคะ หรือนิชคุณของวง ทู พี เอ็ม นั่นเองค่ะ บินมาจากเกาหลีเลยลัดฟ้ามาเพื่อโปรโมทหนังเรื่องนี้ค่ะ รัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หน หรือ Seven Something ค่ะ แล้วในคราวนี้นะคะ เรามีคลิปสัมภาษณ์มาให้คุณผู้ชมดูด้วยค่ะ
นะไปฟังสัมภาษณ์
ไม่ใช่แค่น่ารัก กุ๊กกิ๊กธรรมดาเป็นหนังที่ให้ ข้อคิดแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนได้ว่า ในชีวิตของเราเนี่ย ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่ามันจะตกต่ำหรือว่าจะเศร้าขนาดไหน แต่ถ้าสมมติเราสามารถเปิดใจรับสิ่งดีๆที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยซึ่งมีอยู่ทุกวันนะฮะ แค่เราเปิดใจรับเนี่ยชีวิตเราก็จะดีขึ้นอย่าง ไม่น่าเชื่อได้นะคงจะได้มาดูหนังกับแฟนๆด้วยวันนั้นวันรอบเพรสรอบอะไรอย่างเงี้ยครับก็หวังว่าวันนั้นทุกคนก็จะดู ได้ดูหนังด้วยกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ
อะไรนี่ค่ะก็คือเป็นคำสัมภาษณ์นะคะจากนิชคุณค่ะว่าหนึ่ง บอกว่าหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่หนังรักกุ๊กกิ๊กธรรมดาเป็นหนังที่สร้างแรง
นะฮะ
อืม
บันดาลใจให้กับคนด้วยแล้วก็
ครับ
อืม
สองวันรอบสื่อเจอกันแน่นอนค่ะแฟนคลับทูพีเอ็ม
อะไรฮะ
แต่เขาบอกว่าเจอกันแน่นอนเนี่ยเพราะว่าบังเอิญต้องมาเล่นคอนเสิร์ตแถวนี้อะไรเห
อ่า
อะไร
รอไม่ได้ตั้งใจมาเหรอเนี่ย
อ๋อ ไม่ สิเขาต้องตั้งใจมาสิเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของเขาเลยนะที่แสดงร่วม
<laughs> เป็นการ เป็นการแถลงข่าวเปิดหนังอย่างเป็นทางการใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ใช
นิชคุณ
่
เออหนังมันมีเขาเรียกเป็นเรื่องสั้นสามเรื่องใช่ไหม
เรื่องสั้นสามเรื่อง
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมอืม
อ้าวแล้วนี่จะคุณมีทุกเรื่องปะ
ไม่ก็มีตอนเดียวมีตอนเดียว
ไม่มีทุกเรื่องค่ะในเรื่องเนี่ยเล่นเป็น
อ้าว
อืม
เอ่อในชื่อตอนว่า สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า ค่ะเป็นนักวิ่งมาราธอน
อืม
นายนิชคุณ
เล่นกับพี่ไก่มีสุข
ไม่
นิชคุณเป็นนักวิ่งมาราธอน
อืมจะเข้า
ถ้าไม่
อืม
ไหมอ่ะ
ดำอ่ะ
อ้าวพี่เขาวิ่งกลางคืนมาเหมือนญี่ปุ่นวิ่งเช้ามืดอะไรเงี้ยแล้วมันเร็วไงเข้าเส้นก็ยังไม่สว่างเลยเข้าเส้นแล้วนี่
อะไรอย่างนี้กินวิตามิน
อืม
ภาพ
ดีตอนเช้าผู้กำกับคือคุณเก้งจีรามาริกุลค่ะ
อ๋อ
ครับ
ที่ห่างหายการกำกับไปกว่า เจ็ด ปีด้วยกัน แต่ที่น่าเสียดายคือนักข่าวเนี่ยติมานิดนึงว่าในการ
อืม
ว่า
สัมภาษณ์ครั้งนี้เนี่ยมีการบล็อกคำถามมาเป็นเซตๆเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ไม่สามารถที่จะยิงคำถามได้เอง
พี่ต่อครับศิลปินเกาหลีเนี่ยทำไมเขากันจังไอ้เลดี้กาก้าผมเห็นถึงคนดูเลยนะมา
อืม
อืม
เออ
ถ่ายรูปด้วยเลยอะ
เออใช่ใช่เด็กคนนั้นน่ะโชคดีมากเลยอ่ะ
แล้วทำไมเกาหลีเขากันจังไอ้กาก้านี่ก็ระดับ
ผมว่ามันมีอยู่สองกรณี
international เลยนะ
กรณีแรกคือ
ค่ะ
ถ้ามันใกล้มากอะ
ทำไมพี่
ซิลิโคนอาจจะละลาย คือไม่ว่าจะไปยัดอยู่ในที่จมูกหรืออะไรก็แล้วแต่มันอาจจะแบบบิดไปบิดมามันเสียรูปมันเสียรูป
เออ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  เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนบิด แล้วมันจะแย่ต้องแก้
อ๋อ
แต่มันผมก็ไม่เข้าใจเพราะว่ามันเป็นกรณีนิชคุณแล้วไงไหนว่า
กันนาน ครับ
คือผมว่านิชคุณคงไม่ได้ทำหน้ามา
อ่าน่าจะไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
ทำ ท่านั้นน่าจะเป็นกรณีที่สองคือ
คือเขากลัวศิลปินเกาหลีตอบเลยโง่ๆ
เขาไม่ได้เออเนี่ยคือพี่ตัว
แต่ว่านั่นก็อีกแหละเพราะว่าผมว่านิชคุณไม่ใช่คนโง่
อืม
ต้องตอบอะไรได้นะ
อืม
ต้องตอบอะไรได้ก็เลยไม่เข้าใจว่าเราจะบล็อกคำถามกันทำไม
จำเป็น คือให้นักข่าวถามสิจะเป็นอะไรไปเขาเขาเซตคำถามเลยนะอันนี้
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่นิชคุณมาเปิดหนังตัวเองครั้งแรกเขาก็เลยอยากให้โปรโมทภาพ
เขาเซตให้
แต่เขาว่า
ที่ดีๆหรือเปล่า
มันเป็นอย่างนี้ตลอดไงฮะ
ใช่ค่ะเป็น
ใช่มันเป็น
เออ
ตลอดเป็น
ถ้าเกาหลีมาจะเป็น
คือถ้าเกาหลี
ตลอด
อย่างนี้ตลอดครับ
มาจะเป็นอย่างนี้ตลอด
คำถามจะเดิมๆตลอด
มันก็จะวนกลับไปสู่เรื่องเดิมที่เราเคยพูดไว้ว่า สร้างภาพ
อ๋
อ่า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 
อื
อ
ม คือ making image
อ่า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 
คือการสร้าง image แห่งเอเชียก็ต้องอยู่ที่เกาหลี
อืม
อืม
คือปลอมทั้งนั้น
สุดท้ายนักข่าวถามคำถามมันจะต่างกันเยอะเฮ้
เออมันมันมันจะดูมีอารมณ์ไง
น่าน่าสนใจนะ
มีอารมณ์มีความรู้สึก
ครับ
มันไม่ใช่คือมันไม่น่าเบื่อมั้งเหรอสำหรับผมถ้าผมเป็นนิชคุณผมจะถามตัวเองว่าเฮ้ย
ครับผม
ค่ะ
ทำไมวะ
ตอบเรื่องเดิม
เออหนึ่งกูตอบเรื่องเดิมๆสองกูต้องตอบด้วยเขาเรียกว่ามุมมองเดิมๆก็คือว่าสวยงาม
อ่าอ่าอ่า
ๆครับ
เป็นสุภาพบุรุษ
ครับ
ดีเยี่ยมทุกอย่างเฮ้ย
ครับ
แล้วนานๆทีจะมีศิลปินเกาหลีที่มันพูดไทยได้นะ
เฮ้ยไม่ใช่อยู่ในประเทศเดียวกับกูจริงๆว่าเนี่ย
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ทำไมทำไมเราเจอแต่เรื่องไม่ค่อยสวยงามวะ
แต่
อ่ะเราไม่เราไม่โทษตัว
คือมัน
อืม
ศิลปินนะ
ต้องมันต้องหล่อไงต้องหล่อ
มันเป็นระบบของเกาหลี
อ่ามันเป็นระบบของเข
ซึ่ง
เขา
า
นั่นแหละต้องโทษเกาหลี
ดูน่าเบื่อนะดูแปลกๆนะ
อืมน่าเบื่อ
แน่จะได้ถามอะไรประหลาดประหลาดซะหน่อยนักข่าวก็ง้างไปจะถามเต็มที่
วันนี้เข้าห้องน้ำกี่รอบ
<laughs> ไม่ได้ถามเลย
ไม่ใช่
มันตอบได้ที่ไม่เหมือนไอ้ที่พี่ต่อไปสัมภาษณ์หรอกตอบอะไรอะไรนะลูซิเฟอร์อะไรพี่ต่อ
ครับ <laughs>
ตอบเลยไม่ได้ แรงบันดาลใจในการเขียนมันยังตอบไม่ได้ ถามว่าชอบกินอะไรอย่างเงี้ยตอบได้เออเขากลัวกลัวเป็นกรณีงั้นป่ะพี่
เออชอบกินเลย
อืม
อืมก็คงจะเป็นกรณีเดียวกันเพราะ
ถามมาแล้วงงเหรอ
ครับ
ว่าเอ่อตอนที่ผมไปสัมภาษณ์ลูซิเฟอร์นั้นมันยังอายุมันยังไม่ถึงยี่สิบ
อ๋
ค่ะ
เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคือกลัวว่า
อ
คือคือนึกออกไหมฮะ
ครับ
แรงบันดาลใจมีแต่ประสบการณ์ไม่มี
อ่าอ่าอ่าตอบถึง่จะตอบผิดผิดถูกถูกไปมันจะไม่งาม
อาคือ ใช่ มันจะไม่งาม
ตอบคำถาม safe safe ดีกว่า นะ
แต่ว่าก็แก่กันแล้วทุกคนนะกว่าจะคือกว่าจะได้ออกอัลบั้มเนี่ยเกาหลีเนี่ยมันเต้นกันไม่รู้กี่สิบปีใช่ไหมฮะ
<laughs> มันก็จะ มันซ้อมกันมาจนนะ
ใช่ค่ะ
เออซ้อมกันมา train กันมาแล้วจะต้องมาอะไรเออ
ไม่ต่ำกว่าสี่ปี
ยี่สิบเท่าไหร่อันนี้ชคุณ
ค่ะ
เท่าไหร่ละอายุ
นี่เจ้าคุณ
อุ้ยพี่คุณน่าจะแก่กว่ายุกิประมาณสามปี
เท่า
ดูดิ
ก็ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ไหร่ล่ะ
อุแก่แล้วนะ
โอ้ก็แก่แล้วน
เอ้ย
เยอะนะมี
ใช่ใช่
ะ
วุฒิภาวะตอบอะไรได้
ประมาณนั้น
พี่แหม่มจินตลาเนี่ยเลิกเป็นนางเอกตอนสามสิบ
ใช่ โอ้
สามสิบถ้วน
นั่นเลิกเป็นนางเอกแล้ว
เขาปลดเลยคือไม่ใช่เขาปลดเขาเขาบอก อ่า
ให้ให้รุ่นหลังให้
อยากจะไปทำสัญญาที่ไหนก็ไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs> จริงๆเออ
ให้อิสระพูดดีๆพูดให้มันสวยๆให้อิสระให้อิสระถึงอายุงานให้อิสระ
ให้อิสระอิสระ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยไม่เข้าใจยี่สิบหกแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอสามสิบกันเฮ้เดี๋ยวรอสามสิบ
น่าจะประมาณนี้
ให้ค่อยให้อิสระ
อยากให้แกมาอยู่แกรมมี่จัง
แต่ทำไมเฮ้
จะได้ เราอยากรู้ว่านิชคุณเป็นยังไง
อืม
เขาบอกว่านิชคุณเนี่ยเคยไปแคสกับแกมมี่เฮ้
ไม่ผ่าน
ตกรอบ
อ๋อ
จริงป่ะ
เออโครงการ จี เจ อาร์ ค่ะเป็นโครงการเกี่ยวกับแกมมี่ตอนที่ก๊อปไม้ออกมาแรกๆมีประมาณสิบกว่าคน
เออสิบกว่า
อืม
มีชินชินวุฒิ
ไม่เหลือสักคน เหลือชินชินวุฒิคนเดียวพี่ก็ไม้มันดังอยู่แล้วตอนนั้น
ค่ะ อืมแล้วก็มีเจมีอะไรก็ไม่รู้
อะไรไม่รู้เลอะเทอะเต็มไปหมดเลยผมไปแถลงข่าวอยู่จำได้
อ๋อจริงดิ
ใช่พี่ ตาถึงนี่ไหม
ไม่ไม่แต่ว่าเขาไปอยู่ไปอยู่ไปล่อนๆอยู่อเมริกานะคือจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไป
ตาถึงเนี่ย เออ
cast ไปอะไรแค่ไปคอนเสิร์ตของเลนเฉยๆแล้วก็มีคนเข้ามาคว้าไป
เออตาถึงไหม
อืม
อืม
อ่านั่นคือข่าวของนิชคุณนะครับเป็น
ค่ะ
ก้าวแรกแล้วกันเป็นก้าวแรกของหนังเรื่องนี้นะไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวครับกับนักแสดงไทยที่มีผลงานในระดับอินเตอร์เหมือนกันนะครับสำหรับดอนธีรธาดาเราจำ
ก้าวแรก
อืม
บทบาทแกในหนังไทยได้อยู่ไหมพี่นันเรื่องอะไรดอนธีรธาดา
ฟ้าฟ้า
ฟ้าฟ้าไอ
ที่เป็นตำรวจที่เป็นตำรวจ
ชื่ออะไรนะผู้กำกับ ผมจำเออวิทย์วิทย์เกาสยานันท์
เกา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 
อ๋อ
เออวิทย์เกาสยา
วิทย์วิทย์กองสายนัน
เคออสเคออส